สนับสนุนโดยการบินไทย รักคุณเท่าฟ้า
ชาลีเอบโดนะครับปกติมีการพิมพ์ หกหมื่น นะครับก่อนหน้านี้บอกว่าพิมพ์เพิ่มเป็น สาม ล้าน แล้วก็ล่าสุดเห็นบอกว่าก็จะมีการพิมพ์เพิ่มเป็น ห้าล้านแล้วนะครับ
ห้าล้านใช่ค่ะ เพราะว่าบอกว่าบางร้านในปารีสเนี่ยขายหมดภายในห้า
อืม
นาทีเลยทีเดียว ซึ่งตอนนี้เราจะมาติดตามกรณีความคืบหน้าของการกราดยิงที่ชาลีเอบโดกันค่ะ กลุ่มอัลกออิดะในเยเมนนะคะได้ออกมาแอบอ้างผ่านเครือข่ายในสังคมออนไลน์ค่ะ ว่าตนเองเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการโจมตีนิตยสารรายสัปดาห์ชาร์ลีเอบโดค่ะ โดยระบุว่าเป็นการแก้แค้นที่ตีพิมพ์การ์ตูนล้อเลียนศาสดามูฮัมหมัด ขณะที่นิตยสารฉบับพิเศษของสำนักพิมพ์นี้ขายหมดเกลี้ยงภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังจากวางจำหน่ายค่ะ นายนัสเซอร์อัลลาซีหนึ่งในแกนนำของเครือข่ายอัลกออิดะในคาบสมุทรอาระเบียหรือว่า เอ คิว เอ พี ในเยเมนนะคะ ออกมาอ้างความรับผิดชอบสำหรับการก่อเหตุโจมตีหนังสือพิมพ์ชาลีเอบโดในกรุงปารีสค่ะ โดยได้เผยแพร่คลิปวิดีโอในอินเทอร์เน็ตเมื่อวันพุธค่ะ ระบุว่าการฆ่าหมู่ที่ชาลีเอบโดนี้เป็นการแก้แค้นให้กับพระศาสดานั่นเองโดยนายอันซีกล่าวว่าแกนนำของ เอ คิว เอ พี มีส่วนในการเลือกเป้าหมาย วางแผนแล้วก็ให้การสนับสนุนทางการเงิน ตามคำสั่งของอัลมานอัลซาวาฮิรี ผู้นำสูงสุดของเครือข่ายนั่นเองค่ะ เอ คิว เอ พี ถูกก่อตั้งขึ้นนะคะในเดือนมกราคมปี สองพันเก้า โดยเป็นการควบรวมระหว่างอัลกออิดะสาขาเยเมน และซาอุดิอาระเบียค่ะ ขณะที่สหรัฐมองว่ากลุ่มนี้เป็นสาขาที่มีความอันตรายมากที่สุดของเครือข่าย ในขณะเดียวกันนิตยสารชาร์ลีเอบโดได้ออกวางจำหน่ายอีกครั้งค่ะ โดยสามารถขายได้ทั้งหมด สาม ล้านฉบับ จากปกติที่พิมพ์เพียงแค่ หกหมื่น ฉบับต่อสัปดาห์เท่านั้น จนทำให้ต้องมีการสั่งพิมพ์เพิ่มอีก ห้า ล้านฉบับค่ะ ซึ่งผลกำไรจากการขายฉบับนี้จะมอบให้กับครอบครัวของนักข่าวและนักวาดการ์ตูนที่เสียชีวิตในเหตุการณ์สังหารหมู่เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
ครับก็คงจะต้องดูกันนะครับว่าเหตุการณ์จะดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับแต่ว่าท่ามกลางความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับในบางจุดก็มีการขยายอิทธิพลของบางกลุ่มก่อการร้ายนะครับอย่างโบโกฮารามนั้นล่าสุดนะครับมีการรายงานว่าสามารถที่จะขยายพื้นที่อิทธิพลของตัวเองได้มากเท่ากับพื้นที่ของประเทศคอสตาริกาแล้วนะครับมาติดตามข่าวในลำดับต่อไปกันครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวด่วนในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับเมื่อสหรัฐมีการรายงานข่าวล่าสุดนะครับเมื่อสองชั่วโมงที่ผ่านมา เอฟ บี ไอ ได้จับกุมชายในเมืองโอไฮโอที่วางแผนที่จะโจมตีอาคารรัฐสภาของสหรัฐในวอชิงตันดีซีครับชายคนนี้ก็คือคริสโตเฟอร์คอนเนล ซึ่งสาเหตุที่ เอฟ บี ไอ รู้ว่าเขากำลังคิดการก่อการร้ายเนื่องจากข้อความใน Twitter ที่ทวีตสนับสนุนกลุ่ม ไอ เอส อย่างจริงจังตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาคริสโตเฟอร์เคยถูกจับในขณะที่พยายามฆ่าเจ้าหน้าที่ของรัฐมาก่อนด้วยคริสโตเฟอร์นั้นล่าสุดนะครับถูกจับในขณะที่กำลังซื้อปืน เอ็ม สิบห้า ในโอไฮโอโดยที่เขาบอกว่าไม่ได้เป็นผู้ที่รับคำสั่งโดยตรงจากกลุ่ม ไอ เอส แต่เขาต้องการที่จะเข้าร่วมต่อสู้กับกลุ่มมุสลิมจิฮาดด้วยตัวเองนะครับเขาวางแผนที่จะไปที่วอชิงตันแล้วก็ติดตั้งระเบิดในอาคารรัฐสภารวมถึงต้องการที่จะกราดยิงเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในนั้นด้วยวันนี้รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐนะครับจอห์นแครีมีกำหนดจะเดินทางไปที่กรุงปารีสฝรั่งเศสเพื่อเข้าร่วมประชุมกับรัฐบาลฝรั่งเศสและก็พันธมิตรอีกหลายชาติในยุโรปนะครับว่าด้วยเรื่องของการหารือแนวทางป้องกันและก็ปราบปรามการก่อการร้ายด้วยครับ
ซึ่งที่ผ่านมาค่ะสหรัฐถูกวิพากษ์วิจารณ์ในกรณีที่ประธานาธิบดีบารักโอบามาไม่เข้าร่วมในการเดินขบวนสมานฉันท์นะคะที่กรุงปารีสเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาร่วมกับผู้นำกว่า สี่สิบ ประเทศนะคะซึ่งหลายฝ่ายก็ออกมามองค่ะว่าสาเหตุถ้านายบารักโอบามาเข้าร่วมเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดความวุ่นวายแล้วก็นำไปสู่การก่อการร้ายที่เยอะกว่าเดิมก็ได้ค่ะ
ครับก็เป็นภาพของการคล้องแขนครั้งยิ่งใหญ่ของผู้นำหลายชาตินะครับที่มีการเดินร่วมชุมนุมในครั้งนั้นนะครับมาดูอันดับข่าวที่น่าสนใจในรอบวันทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องแรกคือ เอฟ บี ไอ จับผู้ที่วางแผนก่อการร้ายโจมตีอาคารรัฐสภาสหรัฐนะครับสองนะฮะก็คืออัลกออิดะอ้างว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการบงการฆ่าหมู่ที่หนังสือพิมพ์ชาลีเอฟโดนะครับประธานาธิบดีอิตาลีลาออกนะครับอินโดนีเซียพบตำแหน่งลำตัวหลักของ คิว ซี แปดห้าศูนย์หนึ่ง แล้วก็เป็นการเปิดเผยผลสำรวจ ทัศนคติของ อังกฤษคนอังกฤษนะครับที่มีต่อชาวยิวในพื้นที่ครับ
ข่าว plus ในวันนี้นะคะเราจะมาดูความคืบหน้าของกรณีที่ แมคโดนัลล์พบสิ่งแปลกปลอมในอาหารถ้าหากว่าคุณผู้ชมจำได้เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะมีการพบพลาสติกในอาหารแล้วก็มีการพบฟันของมนุษย์ในเฟรนช์ฟรายด้วยค่ะ บริษัทแมคโดนัลล์ในญี่ปุ่นและบริษัทคากิลบริษัทผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะคะผู้ผลิตวัตถุดิบให้กับแมคโดนัลล์ออกแถลงการว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่พบความเกี่ยวข้องระหว่างผลิตภัณฑ์พืชของคากิลและชิ้นส่วนพลาสติกที่พบในนักเก็ตของแมคโดนัลล์ค่ะ โดยผลการสืบสวนพบว่าชิ้นส่วนพลาสติกที่ลูกค้าพบในนักเก็ตจากร้านแมคโดนัลล์ในเมืองมิซาวะทางตอนเหนือของญี่ปุ่นไม่ได้ใช้ในการปลูกพืชของบริษัทคากิลที่สระบุรีนะคะในประเทศไทยซึ่งเป็นสถานที่ผลิตชิ้นนักเก็ตค่ะ ทางแมคโดนัลล์ญี่ปุ่นยืนยันค่ะว่า ร้านแมคโดนัลด์ที่เมืองมิซาวะไม่ได้ใช้พลาสติกประเภทดังกล่าวในร้านนะคะ แล้วก็เป็นไปได้น้อยมากที่พลาสติกจะเข้าไปปนเปื้อนนักเก็ตระหว่างขั้นตอนการเตรียมอาหารค่ะ ซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าพลาสติกดังกล่าวมาจากที่ใดค่ะ ซึ่งสิ่งปนเปื้อนในอาหารก็เป็นปัญหาล่าสุดที่แมคโดนัลด์ต้องเผชิญค่ะ หลังจากก่อนหน้านี้ทางแมคโดนัลด์เผชิญกับวิกฤตยอดขายที่ดิ่งตัวลงกว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะคะ นับเป็นเดือนที่ สิบเอ็ด ที่ยอดขายตกต่ำลงติดต่อกันค่ะ แล้วก่อนหน้านี้แมคโดนัลด์ก็ได้เผชิญกับวิกฤตการขาดเฟรนช์ฟรายในการออกจำหน่ายมาแล้วด้วยค่ะ
กับแมคโดนัลด์ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเดินทางไปท่องเที่ยวญี่ปุ่นในช่วงนี้นะครับเพื่อนผมหลายคนใช้เทคนิคนี้ครับประหยัดเรื่องของที่นอนฮะ
ทำไงคะนอนในแมคโดนัลด์
ก็ไปนั่งงีบๆในแมคโดนัลด์ประหยัดมากไปได้คืนหนึ่ง สามสี่ พันเยนนะครับก็ไปนั่งงีบบางคนบ้าเที่ยวฮะอยากจะประหยัดเงินนะอันนี้
อ๋อแล้วก็เอาเงินไปเที่ยวแทนอ่ะ
อ่าอันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันต่อครับ